ธรรมบทภาค 8 พระมนวัควรรณนาเรื่อง ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นิทายะเป็นต้น ภิกษุเดินทางร่วมกับหญิงแม้ไม่รู้ก็มีโทษ ได้ยินว่าภิกษุนั้นเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้ว พยายามอยู่ในป่า บรรลุพระอรหันต์แล้วคิดว่าเราจะกราบทูลคุณอันตนได้แล้วแด่พระศาสดา จึงออกจากป่านั้น ครั้งนั้นหญิงคนหนึ่งในบ้านตำบลหนึ่งทำการทะเลาะกับสามี เมื่อสามีนั้นออกไปภายนอก คิดว่าเราจะไปสู่เรือนตระกูล จึงเดินทางไปพบภิกษุนั้นในระหว่างทางคิดว่าเราจะอาศัยพระเถระนี้ไป จึงติดตามไปข้างหลังข้างหลัง แต่พระเถระไม่เห็นนาง ครั้งนั้นสามีของนางมาสู่เรือนไม่เห็นนางคิดว่านางจักไปสู่บ้านแห่งตระกูลแล้ว ติดตามไปพบนางแล้วคิดว่าอันหญิงนี้คนเดียวไม่อาจเดินข้ามดงนี้ได้ มันอาศัยอะไรหนอจึงไปได้ ดังนี้แล้วตรวจดูอยู่เห็นพระเถระแล้วคิดว่าพระเถระนี้จักเป็นผู้พาหญิงนี้ออกไปแล้ว จึงขู่พระเถระ ครั้งนั้นหญิงนั้นจึงกล่าวกับสามีนั้นว่า ท่านผู้เจริญนั่นมิได้เห็นมิได้ร้องเรียกดิฉันเลย คุณอย่าได้ว่ากล่าวอะไรอะไรกับท่านเลย พระเถระถูกสามีของหญิงนั้นตีแต่ไม่โกรธ สามีนั้นมีความโกรธเกิดขึ้น ก็เจ้าจักไม่บอกบุคคลผู้พาเจ้าไปแก่เราหรือ เราจะทำกรรมอันสมควรแก่ภิกษุนี้แทนตัวเจ้าให้ได้ ด้วยความอาฆาตในหญิง จึงตีพระเถระแล้วพาหญิงนั้นกลับไป ทั่วสรีระของพระเถระได้เป็นปมเกิดขึ้นแล้ว ครั้นในการแห่งพระเถระนั้นมาสู่วิหาร ภิกษุทั้งหลายพากันนวดศีรษะ เห็นปมแล้วถามว่า นี่อะไร ท่านบอกเนื้อความนั้นแก่ภิกษุเหล่านั้น ลำดับนั้นพวกภิกษุถามท่านว่า ผู้มีอายุ ก็เมื่อบุคคลนั้นประหารอยู่อย่างนั้น ท่านได้กล่าวอะไร หรือความโกรธเกิดแก่ท่านไหม พระเถระกล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ความโกรธย่อมไม่เกิดขึ้นแก่เรา ภิกษุเหล่านั้นไปสู่สำนักของพระศาสดากราบทูลเนื้อความนั้นแล้วกราบทูลว่าพระเจ้าข้าภิกษุนั่นอันข้าพระองค์ทั้งหลายกล่าวอยู่ว่าความโกรธย่อมเกิดแก่ท่านไหม ยังกล่าวได้ว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายความโกรธย่อมไม่เกิดขึ้นแก่เราภิกษุนั้นกล่าวคำไม่จริงพยากรณ์อรหัตผล พระขีณาสพแม้ถูกตีก็ไม่โกรธ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมดาพระขีณาสพทั้งหลายมีอาชญาอันวางแล้วพระขีณาสพเหล่านั้นย่อมไม่ทำความโกรธในชนทั้งหลายแม้ผู้ประหารอยู่ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใด วางอาชญาในสัตว์ทั้งหลายผู้สะดุ้งและผู้มั่นคงไม่ฆ่าเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่าเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านิทายะได้แก่วางแล้วคือปลงลงแล้วสองบทว่าตะเสสุทาวเลสุจะความว่า ผู้ชื่อว่าสะดุ้งเพราะความสะดุ้งด้วยสามารถแห่งตัณหาและผู้ชื่อว่ามั่นคงเพราะความเป็นผู้มั่นคงโดยความไม่มีแห่งตัณหา สองบทว่าโยนะหันติเป็นต้นความว่าผู้ใด ชื่อว่ามีอาชญาอันวางแล้วเพราะความเป็นผู้มีปฏิฆะไปปราดแล้วในสัตว์ทั้งปวงอย่างนี้ย่อมไม่ฆ่าเองไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่าซึ่งสัตว์อะไรอะไร เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งจบ